อ่ะโอเคท่านผู้ชมมาครับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับหยองเองในช่องโคตรหยองนะครับเกมใหม่ท่านผู้ชมที่ยังใหม่อยู่มา ไม่โยเรามาล่าคูณพันให้กับคุณโจ๊กนะครับทุน 2,600 ผมขอให้มันปังๆแล้วกันนะเขาบอกว่าขอ bet 10 bet 16มันไม่มี นะครับมันมีแค่เกมสาวถ้ำอ่ะ12 16นะครับอ่ะงั้น bet 20นะครับเพราะว่าปลายทางคือ bet 20อยู่แล้วนะครับอ่ะคูณพันจงลงมานะผมเล่นแม่งผมได้คูณ500อ่ะ ว่าไปนะครับผมแม่งพุ่งอยู่นะเกมนี้ถือว่าเอาเรื่องนะจ๊ะ อีกหนึ่งยุทธนะครับก็ทุนประมาณเดียวกันท่านผู้ชมนะครับวันนี้ทุน 2,000 นะครับประมาณ 2,000 ทั้ง2ยุทธเลยนะครับขอให้ทั้ง2ยุทธเฮงๆปังๆแล้วกันนะครับผมใครอยากให้ผมปั่นให้อย่างนี้ต้องส่งมาให้ผมสุ่มก่อนนะครับทุกวันจันทร์นะครับทำไมถึงสุ่มเพราะว่ามันมีคนส่งเยอะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเยอะแล้วประมาณ 40-50 เองนะครับแต่ก่อนนี่เป็นร้อยเนาะ นะแต่ว่าก็ต้องสุ่มนะครับเพื่อไม่ให้การได้เปรียบเสียเปรียบกันอันนี้สุ่มมาจริงๆนะครับแล้วก็นะครับสุ่มได้มันจะทักกลับไปนะครับแล้วก็เอายุทธมาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าต้องรู้กันนะกติกาคือมันมีได้มีเสียนะบางทีเล่นแบบไม่มีอะไรเลยก็มีนะบางคนก็ให้ผมเล่นไปตามใจเลยบางคนก็ให้เล่นตามสเต็ปของตัวเองได้หมดนะครับผมเขาจะส่งมาในวันจันทร์นะครับสุ่มเสร็จแล้วก็ไม่ได้ปั่นทันทีนะก็จะปั่นในวันเสาร์กับวันอาทิตย์สุ่มวันจันทร์ปั่นวันเสาร์ป๊าดโดนแทะ นะครับนะ ประมาณนั้นนะครับ เอา เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอยู่เร็วๆนี้นะผู้ชมนะว่าจะสุ่มปั่นยูคนดูนี่แหละนะครับสุ่มได้ใคร แล้วจะถามนะครับว่าจะเอาทุนตัวเอง เท่าไหร่แล้วค่อยเติมทุนตัวเองเติมทุนผมเข้าไปอีก
お祭りって最高。
500อะไร ก็ได้ว่าสมมุติว่าคนดูสุ่มได้ใช่ไหม
餃子カリカリで美味しい。
ทุน 1,000ผมอาจจะเพิ่มให้อีก500เป็น 1,500 เองนะครับจะได้มาร่วมปั่นกันนะฮะในคอนเทนต์นะครับ หรือว่าเป็นการแจกกิจกรรมให้คนดูด้วยอันนี้ต้องคิดแค่คิดนะคิดไว้ก่อนนะท่านผู้ชมว่าดีไหมก็ดีนะแต่ว่าตอนนี้ แม่มันนี่ส่งบดีเลย เฮ้ยอย่าหมดเถอะขอร้องแม่งใจดำวะ เนี่ยอย่างที่บอกนะบางทีปั่นยูคนดูนะมีทั้งหลากหลายรูปแบบทั้งได้และเสียนะครับบางทีเสียแบบไม่มีอะไรก็มีนะครับผมอยากให้ทุกคนที่ ให้คนที่โดนสุ่มได้แล้วพอผมมาเล่นเนี่ยดูในคลิปเลยนะครับคือมันได้ก็คือได้มันเสียก็คือเสียไม่ว่ากันนะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับกติกามันมีนะเพราะว่าผมเองก็ไม่สามารถทำให้มันแตกได้นะครับผม ขนาดยูผมเองก็ยังมีได้มีเสียแล้วก็โอ้ผมก็เสียเยอะนะแต่ว่าผมไม่ได้ลงคลิป ที่เสียให้ดูนะบางทีนะบางทีการลงคอนเทนต์มันก็ต้องลงคลิปแตกมันจะน่าดูใช่ไหมผมบางทีผมเติม10เติม20เติมก็มีนะทุนน้อยนะอันพูดถึงทุนน้อย
おいしい。このたこ焼き最高じゃない？
ทุนเยอะก็ ปะปายนะครับมีได้มีเสียกันไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กันด้วยคลิปนี้คูณพันเลยวะ คูณพันเลยวะ โอเค
おいしい。
โอ้
お祭りって最高。
เหลือ700บ่รอดดอกทรงนี้ โอ้ย ไม่ดีเลยท่านผู้ชม นี่ครับ20ยังไม่ได้เปลี่ยนเบ็ดด้วย
うん、おいしい。おいしい。お祭りって最高。わあ。
เอา กลับมาน้อยนึงก็ยังดี คูณ8ก็ฟื้นได้นี่หว่า โอ้ยเข้าฟรีหน่อยเว้ย เดี๋ยว500แล้วครับเชียร์หน่อยทุกคนเชียร์หน่อย แม่มันเฮ้ย
花火始まったよ。あそこに行こう。
ยังอยู่ ยังอยู่ 5,000 ไปรวมทุนจบเลย
わ、おいしい。あ、もう一つ食べたいな、寿司。おいしい。わ、牡蠣の旨味がすごいね。お祭りって最高。
โอ้ยากอยู่เนี่ย
餃子、カリカリでおいしい。
โอ้โห มาหนึ่งตัว
おいしい。
เฮ้บไปอีกหนึ่งคูณ16เบิ้ลเบิ้ล เฮ้บ มาอยู่
わ、すごい。
ดีกว่าไม่ได้ คูณ16ถ้าขาดคูณ16ยังได้นะมันตัวแพงนะเมื่อกี้ ไม่เท่าไหร่ นะเพิ่มเบ็ดให้คุณโจ๊กหน่อย นะครับ ปึ๋งปึ๋ง
お祭りって最高。わ、おいしい。わ、
มาอีก6ฝืนว่ะ มัน comeback ว่ะ bet 30พา comeback
おいしい。わあ、このたこ焼き最高じゃない？
Comeback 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 หิวน้ำว่ะท่านผู้ชม ก็ไม่ได้พูดมากนะไม่คอแห้ง
お祭りって最高。
เอา ซัดกันต่อยังต้องสู้กันต่อไป ดูดิ แหมมันนี่ เริ่มไม่มาแล้ว แต่เมื่อกี้มันก็ไม่มาแหละมีเข้าฟรีที่ตัดขึ้นมาหน่อยนึง เป็นเกมใหม่ที่ถ้าเทียบกับกำนันสาวแล้วมีตัวคูณเหมือนกันแต่ว่าผมว่ายากกว่ากำนันสาวอยู่ นะครับทรงมันยากอยู่นะ
おいしい。
แต่พูดถึงถ้ามันไหลถึงตัวคูณ500มันก็พอๆกันนะท่านผู้ชม
おいしい。お祭りって最高。
หายไปหนึ่ง800ฟื้นได้นะหนู ฟื้นได้นะหนู เฮ้บ เอาล่ะ
わ、おいしい。おいしい。お祭りって最高。
ว้า700ยังอยู่นะ สู้กันต่อไปเขาบอก ฮึบ2 8เอิง
美味しい。
โอ้ สมัยได้
美味しい。
เออ นี่แทง คูณไม่มี
あ、もう一つ食べたいな、寿司。
หมดแล้วท่านผู้ชม เอาผมแม่งเหี้ยได้ในฟรีเดียวนะ ได้มาฟรีเดียวครับ scatter นี่2ไม่พัก เดี๋ยวเราไปต่อกับยูทที่2นะครับ รู้จักคุณโอมเนาะก็เดี๋ยว เตรียมความพร้อมแล้วยูทพร้อมนะครับเข้าต่อเลยนะครับผมมา โอเคนะครับขอบคุณยูทนี้ด้วยนะครับไปกันต่อท่านผู้ชม อ่ะโอเคสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับมาต่อกับยูทที่2ทุกคนนะครับยูทนี้คุณโอมนะครับขอมาจองเวโอ้โหนารียังใหม่กริบเลยนะแล้วเบ็ดขอ50ขึ้นไป
可以看到你的牌了哦。快点吧，我等的花都谢了。
ผมกึ่งให้ครึ่งหนึ่ง
好歹让我吃一个嘛。
60ไป 80หมุนเลย นะครับ
二条，五条，
มาเลย ได้เลยดิสวย
东园一点红。
หมุนกันไปนะครับ จริงๆเจ้าตัวบอกลังเลระหว่างมาจองกับวัวเนาะ
二条，
ผมเลือกมาจองให้นะครับซึ่ง ผมโอ้โหดูดิ โอ้โหดูเบน60ดิ
三筒，
ตายแล้ว
全中。
5 ไพ่เฮ้บ5ไพ่ไม่มีครับ ยังอยู่ที่5ไพ่ไหม เอ๊บ5ไพ่วาย2ไปต่อแน่นอน
五条，一点红。
หลายเกมไม่ค่อยดี
东园一点红。
2 ไป
三
จะ 2,000 แล้วเหี้ย
东园一点红。东园一点红。
ยากอะ ช่องไหนวะนะเหลือ 1,500 ไม่ไหวเฮ้ยตัวเดียว
三
ตัวเดียว ปึ้งโอ้โห ไม่เข้าฟรีให้เนี่ยมาอยู่นี่แทนเห็นไหมขวาบน
五条，二条，三倍，
บิ๊กวินยังไม่เห็นเลยตอนนี้
两倍，东园一点红，两倍，五条，三倍，
เรียบ
东园一点红，两倍，二条，两倍，三筒，两倍，二条，两倍，
โอ้ ตายแล้วท่านผู้ชม
两倍，东园一点红，三倍，
300 700
二条，两倍，
ไม่เข้าฟรีจริงเหรอวะ
五条，两倍，三筒，两倍，
โอ้2ตัวแบบกักกัก
两倍，五条，两倍，五条，
อุ้ย
两倍，五条，
คูณ2ยิงเหรอ
三倍，
หมุนมือหมุนมือ
两倍，
เรียบลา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 ย
东园一点红，
เต็มคาราเบล
五条，
โอ้หมดท่านผู้ชมโอ้โห ไม่ได้อะไรเลยนะครับมาจองเวเจอกันนะผู้ชมครับฝากกดไลค์กันด้วยแล้วเจอกันครับ